ครับก็สวัสดีครับผม Sompong Travel นะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่บึงพระราม9นะครับ วันนี้พอดีนัดเพื่อนมานะครับ ซึ่งเพื่อนก็ทำ YouTube เหมือนกันนะครับเป็นช่องของแสนดอสันนะครับผมก็ชวนกันมาดูหมายตกปลาธรรมชาตินะครับ ซึ่งเป็นบ่อ บึงเป็นบึงนะครับบึงพระราม9นะครับ เนี่ยคุณแสนก็เพิ่งมาครั้งแรกครับ ที่มองเห็นนู้นนะครับ ก็จะเป็นคนตกปลาอยู่นะครับ ผม ครับตกปลากันอยู่นะครับ ผมเดี๋ยวเราจะเดินดูบริเวณรอบๆนะครับผม นี่พอดีว่านัดกับคุณแสนดอสันนะครับ ซึ่งYouTube Channel เหมือนกันนะครับผมเป็นช่องใหญ่นะครับแสนสวัสดีครับผม
โอ้สวัสดีครับอ๋อ
วันนี้พี่แสนจะพามา
โอ้มาบึงพระราม9ครับผม
ที่ บึงพระราม9เป็นครั้งแรกใช่ไหมพี่แสนหรือ
ครับผมครั้งแรกเลยครับวันนี้
นี่พี่แสนมาเป็นครั้งแรกนะครับผม
ก่อนอื่นก็ขอฝาก FC พี่พงษ์นะครับผมฝากติดตามช่องแสนดอสั้นด้วยนะครับผมช่องเล็กๆครับผม
ครับ ได้ครับ
ขอฝากติดตามช่องแสนดอสั้นนะครับภาษาไทยนะครับพิมพ์แสนดอสั้นนะครับผม
ครับผม
ครับขอบคุณครับ
เดี๋ยวพี่แสนเราลองเดินดูรอบๆดิอันนี้ก็จะเป็น
โอ้
ทางที่เราเข้ามาใช่ไหมพี่แสนเนาะ
ใช่ครับใช่ครับ
นี่ทางเข้ามาเนาะ
นี่จะเป็นทางโอ้วิวสวยครับผมนี่จะเป็นบ่อธรรมชาตินะครับ เป็นบ่อธรรมชาติ สามารถตกได้เลยครับไม่เสียตังค์ครับผม
ตกได้ทั้งวันทั้งคืนนะพี่แสนเนาะ
ทั้งวันทั้งคืนครับผม
นี่ครับบ่อเมื่อกี้เราขี่เข้าไปข้างในมาเนี่ยมันบ่อมันยาวเหมือนกันนะพี่แสนนะ
ยาวครับโอ้หลายเมตรครับผมโอ้หลายกิโลครับผมเป็นกิโลครับผม
เป็นกิโลเนาะ
ใช่ใช่ครับผม
นี่ครับแต่เราจะเดินไปเรื่อยๆนะครับ
นี่ ดูบรรยากาศวิวครับผมสวยมาก
บรรยากาศนะครับผม
น่ามาพักผ่อนครับผม
นี่ครับดูครับ
ใครว่างน่ามาพักผ่อนมาก
บรรยากาศนี่จะเป็นทางเขาเรียกว่าทางไม่ใช่ทางด่วนใช่ไหม
ทางด่วนครับทางด่วน
ทางด่วนนะข้ามไปทางด่วนไปวิ่งไปตรงแถวแถวไอ้พระราม9แถว บางกะปิได้ใช่ไหมล่ะ
ใช่ได้ครับผม
อันนี้ก็จะเป็นถนนอะไรนะประดิษฐ์นะ
ไอ
ทางเข้ามา
เขาเรียกถนนอะไรวะผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน
ประดิษฐ์ประดุงธรรม
น่าจะประมาณนี้ใช่ใช่ใช่
ประดิษฐ์ประดุงธรรมนะ ทางเข้ามาแล้วถ้าเกิดเรามาทาง มาจากทาง พระราม9นะครับซึ่งแยกเขาเรียกว่าแยกฟอร์จูนนะครับโลตัส
ใช่ใช่
เราวิ่งมานะครับถ้าเกิดมาทางอโศกเลี้ยวขวามาแล้วก็วิ่งมาเรื่อยๆครับ
วิ่งตรงมาเลยครับตรง
ตรงมันเลยจะมีเส้นทางบอกชัดเจนเนาะ
ใช่
แล้วก็บ่อนี่ก็เปิด24ชั่วโมงหรือเปล่าเนี่ย
24 ชั่วโมงครับ
นี่ครับผมก็เมื่อกี้เราไปตกกันมาแล้วเราก็ย่างกินกันแล้วใช่ไหม
ได้ ได้ <laughs> เราได้ไม่เยอะครับผม
<laughs> นี่ครับผมแล้ว Sompong Travel มานี่พามาก็พามานัดพี่แสนดอสันนะครับว่า เรา
พามาดูบรรยากาศก่อน
พามาดูบรรยากาศว่าตรงนี้มันพอจะตกปลาได้ไหมอะไรไงเพราะว่าเห็นมาว่า บึงพระราม9เนี่ยเป็นบ่อตกปลาธรรมชาตินะครับซึ่งปลาใหญ่มีนะครับน้ำลึกประมาณสัก 2-3 เมตรนะครับ2 เมตรบางที่ก็2 เมตรกว่านะครับบางที่ก็3 เมตรนะครับนี่นะครับจากตามที่ FC ได้เห็นก็คือ ตรงนี้สามารถที่จะตกปลาได้เลยนะครับผมเดี๋ยวเราจะเดินไปข้างหน้านะครับพี่แสนเนาะ พี่แสนเดินนำหน้าครับผมนี่ครับพี่แสนดอสัน
วันนี้ก็เป็นวันธรรมดาครับคนก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ถ้าเป็น
ก็จะ
วันหยุดเสาร์อาทิตย์นี้คนจะมาตกเยอะมากครับผม
พี่แสนบอกว่านะครับถ้าเกิดเป็นวันธรรมดาเนี่ยคนจะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับแล้วก็เสาร์อาทิตย์เนี่ยแถวเนี้ยไม่มีที่จะวางเบ็ดนะครับผม เดี๋ยวเราจะเดินไปเรื่อยๆนะครับผม แสนดอสันนะครับแนะนำหมายนะครับให้ Sompong Travel ได้พามาถ่ายทำ
บรรยากาศสวยมากครับผม ลองมาดูใครอยู่ใกล้ๆแถวนี้ก็ลองมาดูครับผม
ลองมาดู
รับรองบรรยากาศได้ครับผม
ไม่ไกลครับถนนประดุจประดุงธรรมนะครับผมวิ่งเข้ามาก็จะพอมาเจอสะพานก็จะเจอ บึงพระราม9ให้เราเลี้ยวขวานะครับเลี้ยวขวาม้วนมาเรื่อยๆครับ จะอยู่ติดทางด่วนหาง่ายครับผมมาได้หลายทางครับผมแต่ว่า
ใต้ทางด่วนครับผมดูวิว
นี่ครับไม่ต้อง กลัวร้อนนะ
น่ามาพักผ่อนครับผม มากับครอบครัวนั่งชิวๆครับผม
นี่ครับผม พี่แสนจะพาเราเดินเที่ยวนะครับไปข้างหน้าครับสำหรับ บึงพระราม9นะครับซึ่งยาวพอสมควรเหมือนกันนะครับ นี่ครับ นี่เป็นทางเข้ามานะครับผม นี่ครับบรรยากาศก็จะประมาณนี้นะครับก็จะมี ที่ปั่นน้ำนะครับทำออกซิเจนนะครับให้ปลา
บรรยากาศร่มเย็นครับ
แต่เราจะพี่แสนผมมองเห็นว่าเขาตกปลาใช่ไหมพี่แสน
ใช่
ใช่ไหม นี่นะครับ ตรงนู้นเราจะไปดูเขาตกปลากันนะครับผม ทางเขาจะเดินได้ตลอดนะครับ นี่ครับก็มีชาวบ้านหรือว่า มาพักผ่อนนะครับผม คือเราไม่อยากรบกวนนะครับ
ตกปลาใช่ไหม
ตกปลาใช่ไหม เดี๋ยวเราจะเดินไปดูนะว่าพี่เขาตกปลาได้ไหม นี่นะครับตรงนี้ก็สามารถที่ตกได้ไหมพี่แสนตรงนี้ตกได้หมดเลยเนาะ
ได้ครับ
ตกได้ตลอดเนาะ นี่นะครับผมเราไปดูเขาตกปลากันว่าเขาได้ไหม
เป็นคลองอ้อม
เดินไปไกลไหมครับนี่ครับทางก็จะมีรั้วกันตลอดครับเนื่องจากตรงนี้จะเป็นชุมชน บึงพระราม9ครับซึ่งมีเด็กเยอะนะครับเขาก็เลยต้องทำที่กั้นไว้นะครับว่า เดี๋ยวเด็กตกน้ำนะครับผม เลยต้องทำที่กั้นไว้นะครับผม มาที่นี่ไม่ต้องกลัวนะครับมีกับข้าวขายเยอะแยะไม่ว่าจะเป็นหมูปิ้งของกินเยอะครับผมไม่ต้องกลัวครับ ของกินเยอะ
ไม่ได้ปลาก็ของกินเยอะครับ
ไม่ได้ปลาก็
<laughs> ไก่ย่าง
ไก่ย่างครับผมมีไก่ย่าง ครับไก่ย่างครับใช่ไหมพี่อันนี้
5 บาทครับ
5 บาท5 บาทได้เหรอ
ครับผม
เห็นไหมถูกๆครับมาเลยครับแถวนี้ของกินเยอะครับไม่ต้องกลัว
ครับผม
คือเราจะตามพี่แสนดอสันนะครับว่าเพราะว่าเราเห็น
ไปดูคนตกปลาครับผมโน่นฝั่งโน้นเลยครับ
นี่ครับพี่แสนเป็นไกด์นำเที่ยวครับ แนะนำ โทรหา Sompong Travel มาดูที่มีหมายตกปลาธรรมชาตินะครับที่ตรงบึงพระราม9ครับผมก็เลยต้องบึงมอเตอร์ไซค์มาจากนนทบุรีครับบึงมาหา พี่แสนครับซึ่งมีช่อง YouTube แสนดอสั้นนะครับ
อย่าลืม FC พี่พงษ์นะครับเข้าไปกดติดตาม ให้ช่องแสนดอสั้นหน่อยนะครับผมภาษาไทยเลยนะครับผม
แสนดอสั้น
นะครับผม
ดอไม่ยาวใช่ไหม
<laughs>
ครับผม แน่แต่จริงๆต้องบอกแสนดอยยาวนะ <laughs> เปลี่ยนช่องใหม่เป็นแสนดอยยาว นี่นะครับเรา มาถึงจุดที่ ชาวบ้านนะครับมาตกปลากันนะครับผม ว่ามาดูว่าปลาตัวนี้มันตัวใหญ่ไหมแต่ว่าเมื่อกี้พี่แสนเขาก็ตกแล้วแหละเขาย่างกินหมดครับผม มาไม่ทันครับ สวัสดีครับ ได้ไหมได้ไหม ไหนไหนได้ตัวไหม ยังไม่ได้ตัวเลย อ๋อนี่ครับเรามันจะมาลุ้นกัน
มันร้อนหรือเปล่าปลาไม่กินเบ็ดนะครับ ผมนั่งฝั่งนู้นก็ไม่ค่อยได้นะครับ เงียบเลยวันนี้
เงียบนะครับ
น่าจะช่วงเย็นน่าจะกินดีผมว่า นะ <laughs>
นี่นะครับหมายนี่ก็ถือว่าใช้ได้เลยครับหมายธรรมชาติครับ น้ำก็สะอาดดีนะ สวย อันนี้ก็จะเป็นทางเข้ามานะครับเราก็จะวิ่งอ้อมมาเรื่อยๆนะครับผมแต่ว่าที่ผมเดินมานู่นจากทางนู้นนะครับ ลงได้ยังครับ ได้กี่ตัวแล้วนะ2 ตัวนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูคุณลุงว่าคุณลุงได้ปลา2 ตัวในตัวประมาณไหนนะครับ นี่นะครับคุณลุงบอกว่าได้2 ตัวเบลเลอร์เลยใช่ไหมลุง นี่ครับ เราจะไปดูว่าคุณลุงตกปลาที่บึงพระราม9เนี่ยได้ตัวใหญ่ไหม โอ้เบ็ดสวยนะเนี่ย เป็นว่าเบ็ดตกกุ้งเนี่ยดีเนาะ พันนี้สวยสวยสวย เราจะมาดูปลาคุณลุงครับเพราะว่าได้2 ตัวครับปลานิลครับเป็นปลานิลใช่ไหมนี่ โอ้โหดูครับไซส์ปลาครับผม ไซส์ปลาถือว่าใช้ได้เลยครับนี่ครับปลานิลกำลังทอดครับ
อ๋อ
2-3 ตัว
เนี่ยผมก็ได้แต่ไซส์นี้แหละฝั่งนู้น
นี่ครับปลาครับ
ไม่ใหญ่
นี่กำลังทอดเลยเนี่ยฮะปลานิลครับ
เมื่อก่อนมันกินดีอยู่แล้วมันหายไปมันไม่กิน
นี่ครับปลานิลครับนี่คือปลานิลบ่อบึงพระราม9นะครับผมตัวก็จะประมาณนี้ครับกำลังทอดนะครับแล้วก็จะมีอันนี้ปลาเขาเรียกปลาตะเพียนนะ ปลาขาว ไม่แน่ใจว่าปลาอะไรนะครับ ก็จะมีปลานิลตัวหนึ่ง2 ตัวอันนี้ปลาอะไรครับปลานิลไหม นี่ก็นิลเนาะ
สี
ปลาหมอสีอ่ะปลาหมอสีครับ คือปลาก็จะหลากหลายนะครับซึ่ง บางทีก็จะมีปลาพวกปลาทับทิมเนาะพี่เนาะ นี่นะครับปลาทับทิมนะครับ เหยื่อที่ใช้ก็เป็นเหยื่ออะไรครับผม
เหยื่อนี่เดี๋ยวเหยื่อมันบ่อก็นี่
อ๋อเขามีจะมีที่ขายเหยื่อนะครับผม เราก็ซื้อมาไม่ต้องอะไรครับเอาแต่เบ็ดมาอย่างเดียวเนาะ
ลงน้ำอย่างเดียว
แล้วก็ เอาแต่เบ็ดกับอุปกรณ์มาแล้วก็มาซื้อเหยื่อข้างหน้าครับผมนะครับไม่ต้องใช้คันใหญ่คันเล็กๆครับ ไม่ต้องใหญ่ครับตัวใหญ่มีแน่นอนดูละเพราะน้ำมันกว้างน้ำลึกไหมครับเนี่ย
3 เมตร
3 เมตรได้นะครับนี่นะครับผม ก็ฝั่งนู้นก็มีนะครับที่คนไปตกนะครับผม
ไปเดียวกันหมด
ไซส์ก็ประมาณนี้เนาะ อ่ะโอเคครับ Sompong Travel ก็ถ่ายพอมาพอสมควรนะครับ ซึ่งวันนี้ก็ถือโอกาสมาเที่ยวบึงพระราม9ครับมากับคุณแสนดอสันนะครับผมก็ คลิปนี้ถ้าเกิดว่าใครชอบ แนะนำหมายตกปลาธรรมชาติแถวๆพระราม9ในกรุงเทพนะครับผมซึ่งเป็นบึงพระราม9นะครับ ซึ่งพี่แสนดอสันแนะนำมา ก็ได้มาตามที่พี่แสนนัดนะครับผมก็พี่แสนมีอะไรฝาก FC ไหมครับผม
ก็ อย่าลืมเหมือนเดิมครับอย่าลืมฝากติดตามช่องแสนดอสั้นด้วยนะครับผมขอบคุณครับขอบคุณเรื่องหน้าครับผม
โอเคครับวันนี้ก็มากับพี่แสนนะครับผมก็ไม่มีอะไรครับคลิปนี้ก็พากันมาเที่ยวที่บึงพระราม9นะครับก็ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด subscribe ให้ Sompong Travel เพื่อเป็นกำลังใจนะครับในการพามาหาหมายตกปลาธรรมชาติในกรุงเทพนะครับผมซึ่งไม่ไกลครับมาไม่ยากครับมาถนน ประดิษฐ์ประดุงธรรม มาเข้ามาก็ ถึงเลยเลี้ยวเข้ามาเลยครับ โอเคครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
อ่อยเหรอ เราที่อ่อย มอเตอร์เนี่ย มอเตอร์มาเนี่ย